หลังจากที่เมื่อวานเราได้พักกันมาอย่างเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับโปรแกรมวันที่ 16 นะครับเราจะมาเริ่มเล่นกล้ามเนื้อในส่วนกล้ามเนื้อหน้าอกกันครับ โดยเราจะเล่นกัน 3 ท่านะครับ ท่าแรกก็คือ dumbbell press นะครับ ก็คือจะได้ในส่วนของหน้าอกโดยรวมนะครับ ท่าที่2 dumbbell fly นะครับ จะได้หน้าอกด้านนอกนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ flat นะครับโค้ชกิฟนะครับ dumbbell bench press ครับ อันนี้จะโฟกัสในส่วนของอกด้านในซึ่งเป็นท่าใหม่ที่ผมจะมาสอนใน week นี้นะครับ เรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเล่นแบบไหนกันบ้างเชิญครับ ลองดูท่าแรกในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกกันบ้างนะครับ ท่านี้นะครับเรียกว่าท่า dumbbell press นะครับ ใช้นะครับดัมเบลนะครับที่น้ำหนักที่สามารถเล่นได้ประมาณ 10-15 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้กางข้อศอกออกนะครับ ให้ขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ยกดัมเบลขึ้นนะครับ บีบดัมเบลเข้าหาลำตัวปุ๊บนะครับ แล้วก็ลงนะครับ นับเป็น1นะครับ จังหวะออกแรงให้หายใจออกนะครับ เพื่อลดความดันในช่องท้องนะครับ2นะครับ จังหวะสุดท้ายพยายามเกร็งค้างไว้สัก 1-2 วินะครับ3นะครับ ลงมาครับ ค้างไว้จังหวะนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาครับ4นะครับ ขึ้นมา5นะครับ พยายามให้ช้าๆนะครับ ให้กล้ามเนื้อทำงาน6นะครับ7 8 2ทีครับ9สุดท้ายครับ10เยี่ยมมากครับ ท่าที่2นะครับที่เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อกันนะครับ ท่านี้จะเรียกว่าท่า dumbbell fly นะครับ ท่านี้จะแตกต่างจากท่าแรกนิดหนึ่งนะครับ คือท่าแรกเนี่ยเราจะนะครับบริหารลักษณะมีการดันออกไป แต่ท่านี้นะครับจะเป็นท่าลักษณะการฉีกออกนะครับ จะโฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับ กันมากขึ้น มาลองดูกันดีกว่าว่าเล่นแบบไหนนะครับ ยกดัมเบลขึ้นมานะครับ ให้ขนานกับลำตัวนะครับ แยกดัมเบลออกด้านข้างนะครับ ท่านี้นะครับจะออกบริหารออกประมาณฉีกออกด้านข้างลักษณะนี้นะครับ แล้วบีบขึ้นมา โอเคนะครับ จะมีหลายๆคนนะครับ ซึ่งช่วงแรกผมไม่แนะนำให้ทำก็คือว่าแขนจะตกนะครับ แขนตรงอย่างนี้นะครับ น้ำหนักจะกดอยู่ที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ ให้งอแขนลงมานิดนึงนะครับ แล้วนะครับบริหารลักษณะเหมือนการโอบกอดนะครับ ลักษณะนี้ 2 ดีมากครับนะครับถ้าอยากให้กล้ามเนื้อฉีกออกนิดนึงนะครับพยายามให้กว้างนะครับ แล้วบีบเข้ามา 3นะครับ จังหวะออกแรงหายใจออกเช่นเคยนะครับ จังหวะผ่อนแรงหายใจเข้านะครับ ช้าๆ 4นะครับ บริหารประมาณนะครับ 10-15 ทีนะครับ 5 ดีมากครับ 6 7 8นะครับจังหวะ tempo จะเป็นประมาณนี้นะครับ9 10 11นะครับจังหวะนะครับ1 2 3จังหวะขึ้น1 2นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับจังหวะลงจะช้ากว่า1 2 3จังหวะขึ้น1 2ขออีก2ทีครับลง1 2 3จังหวะขึ้น1 2เยี่ยมมากครับ ท่านี้นะครับเรียกว่าท่า Code Gift นะครับ Dumbbell Press นะครับท่านี้อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่แต่ว่าเป็นท่าที่โฟกัสได้กล้ามเนื้ออกด้านในอย่างดีมากๆอีกท่าหนึ่งเลยนะครับท่านี้นะครับจะแตกต่างจากการสร้างกล้ามเนื้อด้วยท่าที่แล้วนะครับคือ dumbbell fly อย่างนึงคือ dumbbell fly เนี่ยจะโฟกัสในส่วนของการฉีกออกคือทำให้หน้าอกนะครับกว้างส่วนท่านี้นะครับจะเน้นในส่วนของการบีบเข้าของหน้าอกนะครับจะทำให้เกิดความหนานะครับในส่วนของอกด้านในมากขึ้นเรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าเล่นแบบไหนเชิญครับนะครับให้ยกดัมเบลชิดกันนะครับลักษณะนี้นะครับ ดันข้อมือไปด้านหลังนิดนึงนะครับจังหวะลงนะครับกางข้อศอกออกนะครับโดยที่ดัมเบลยังติดกันอยู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราโฟกัสจังหวะดันขึ้นมานะครับดันขึ้นแล้วให้บีบหน้าอกเข้าหากันลักษณะนี้1 2 3แล้วค่อยผ่อนลงมาดีมากครับลักษณะนี้นะครับเกร็งจังหวะสุดท้าย1 2 3นะครับจังหวะลง1 2 1 2 3จังหวะขึ้น1 2 3ตัวนี้นะครับจังหวะจะแตกต่างจาก dumbbell fly นิดหนึ่งนะครับจังหวะ dumbbell fly จะเป็น1 2 3แล้วก็1 2ในจังหวะขึ้นแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น1 2 3จังหวะลงแล้วก็1 2 3จังหวะขึ้นเช่นเดียวกัน1 2 3บีบนะครับ3วิลงครับ1 2 3นะครับดันขึ้น1 2 3ดันลง1 2 3ขออีก3ทีครับ1 2 3นะครับ1 2 3 2 1 2 3 1 2 3สุดท้ายครับผม1 2 3 1 2 3โอเควันนี้นะครับก็จบแล้วสำหรับโปรแกรมหน้าอกนะครับวันพรุ่งนี้มาพบกับโปรแกรมหลังกันครับ